กรทำงานก่อสร้าง อยู่ที่กลางแจ้งเลี่ยงไม่ได้ ไม่มีทางเลือก ดมฝุ่นพิษทุกวันตายห่าก่อนจ้ะ นี่แหละโลกแห่งทุนนิยม โลกแห่งทุนนิยมจ้า เนี่ยเวลาโหดร้ายไปล่ะ เลวร้ายไหมเลวร้ายไม่ต้องเชื่อค่ะรอดูได้อันนี้มองเห็นก็เลย ไม่เอาแล้วไม่เอาค่ะ ไม่เอาค่ะชีวิตคนเราคืออะไร ชีวิตคนเราคืออะไรคะไม่เอาค่ะ เกิดที่นี่ค่ะ เกิดที่นี่ค่ะเป็นคนต่างจังหวัดค่ะขออยู่ต่างจังหวัดค่ะเกิดมากับดินกับทรายค่ะขออยู่ที่นี่ค่ะ อากาศบริสุทธิ์ค่ะ อากาศบริสุทธิ์ค่ะ ไม่ค่ะมีที่ค่ะบรรพบุรุษให้ที่ให้ทางไว้ค่ะจะปลูกต้นไม้ฉ่ำนะจะปลูกต้นไม้ฉ่ำค่ะอยู่กับครอบครัวค่ะพอแล้วชีวิต นะคะ จะเอาไปถึงไหนคะจะเอาไปถึงไหนจะกอบโกยไปถึงไหน ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว นะ ไม่ต้องเชื่อนะคะคิดกันเอาเองโตๆกันแล้วแต่มันเป็นแบบนี้จริงๆโลกทุนนิยมโหดร้ายมาก โลกทุนนิยมโหดร้ายมาก จริงทุกคน โลกทุนนิยมโหดร้าย มันสอนให้เราต้องแข่งขันกันเอาเปรียบกัน มันสอนให้เราต้องแข่งขันกันเอาเปรียบกัน ความเอื้ออารีมีน้อยทุกวันนี้ตัวใครตัวมัน สังคมทุกวันนี้สอนให้เราแบบตัวใครตัวมัน สอนให้เราแบบตัวใครตัวมันค่ะ สังคมที่แข่งขันกันก็หาความจริงใจได้ยากมาก ถ้าที่ไหนมีแต่ความแข่งขันกันไม่มีความจริงใจ ไม่มีความจริงใจ มีแต่ความแข่งขันกันเห็นเป็นคู่แข่งกันทำธุรกิจก็หักหลังกันอะไรกันเห็นปะล่ะมันมีโลกแห่งความแข่งขันไงมันไม่มีเพื่อนไม่มีพี่ไม่มีน้อง ไม่มีพี่ไม่มีน้อง สังคมก็สวมหน้ากากใส่กันสวมหน้ากากหากัน มีผลประโยชน์ก็ดีหมดผลประโยชน์ก็ถีบหัวส่ง หมดผลประโยชน์ก็ถีบหัวส่ง ไม่มีความแบบ เอื้ออาทรกันไม่มีค่ะ ผิดใจกันขายกัน ผิดใจกันก็ขายกัน เห็นปะ จริง ผิดใจกันก็ขายกัน นะ มนุษย์เรามันจะเอาไปถึงไหน มนุษย์เรามันจะเอาไปถึงไหน อยู่แบบนี้ดีกว่าไม่มันก็เป็นเรื่องปกติของสังคมมนุษย์นะทุกคนมันก็ต้องมีอย่างนี้อยู่แล้วแต่ว่ามันอยู่ที่เราแล้วถ้าอย่างดิฉันนะดิฉันพูดแบบนี้แต่ดิฉันเข้าใจโลกนะมันเป็นโลกธรรมมันเป็นเรื่องธรรมชาติเลยเรื่องการเอาเปรียบกันการไม่จริงใจหักหลังตราบใดที่เราต้องอยู่ในสังคมมนุษย์นะมันต้องมีอยู่แล้วทีนี้เราก็ต้องเลือกว่า เราจะอยากมีชีวิตอยู่ในสังคมแบบไหนถ้าเราต้องการสังคมที่มันหรูหราไฮโซ เราก็ต้องจ่ายเงินเขาเรียกว่าภาษีสังคม ใช่ไหมเราก็ต้องจ่ายภาษีสังคมเพื่อที่เราจะเอาตัวเองดันตัวเองเข้าไปอยู่ในสังคมแบบนั้นก็เห็นให้มีให้เห็นให้ดูไงก็เซเลบไง คุณก็ไม่เห็นเหรอ ไฮโซจริงไฮโซไม่จริงมันก็มีให้เห็นอยู่นั่นเนี่ยนั่นแหละเขาเรียกว่าภาษีสังคม พยายามดันตัวเองเข้าไปอยู่ในสังคมที่มันต้องจ่ายอ่ะ นะคุณก็เลือกเอาแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าไม่เอาฉันไม่รู้สึกว่าฉันไม่อยากจะจ่ายให้กับ จะไม่อยากจะจ่ายภาษีสังคมแบบนั้นให้กับภาษีสังคมแบบนั้น ฉันขอเลือกสังคมที่ฉันจะอยู่เองแล้วกัน เราก็เลือกได้คุณก็เลือกสังคมที่คุณจะอยู่สิ สังคมที่คุณไม่ต้องจ่ายเยอะ สังคมที่คุณไม่ต้องจ่ายเยอะก็คืออะไรก็ครอบครัวคุณก็โฟกัสแค่ครอบครัวคุณก็พอกับเพื่อนที่แบบจริงใจกับคุณจริงๆเรียนมาด้วยกันตั้งแต่สมัยประถมมหาลัยมัธยมไม่จำเป็นต้องมีเยอะ สังคมที่เข้าไปอยู่ด้วยแล้วไม่ต้องจ่ายเงินน่ะ ไม่ต้องพูดแต่เรื่องธุรกิจเรื่องการจ่ายเงินน่ะ สังคมแค่แบบว่าเจอกัน ไปเที่ยวด้วยกันบ้างเดี๋ยวได้ไปเที่ยวด้วยกัน กินอาหารด้วยกันแค่นี้ นานๆเจอกันทีอย่างเงี้ย เนี่ยแค่เนี้ยพอ สังคมแบบนี้ไม่เหนื่อย สังคมแบบนี้ไม่เหนื่อยว่างเมื่อไหร่ค่อยนัดเจอกันปาร์ตี้กันเล็กๆก็พอไปเที่ยวกันในกลุ่มเราไม่ต้องไฮโซมากไม่ต้องไปซื้อจ้างอะไรอะไปซื้อเรือยอชต์คืนละ 1.5 ล้านบ้าตายหาไปแล้ว ซื้อเรือยอชต์ จ่ายซื้อความรักชูไง คืนละ 1.5 ล้าน 8 คืน 8 คืนคืนละ 1.5 ล้าน 8 คืนไม่ต้องสังคมแบบนั้นเหนื่อย เชื่อดิฉันเถอะ แบบนั้นเหนื่อย มีเพื่อนมีคนรู้ใจแค่เอาไปเที่ยวริมทะเล บางทีเอาเสื่อไปเองไม่ต้องเสียเงินสักบาทเอาเก้าอี้ไอ้นี่ไปเก้าอี้สนามไป หาไปนั่ง กิน เบียร์คนละกระป๋องพอจบมีความสุข นั่นแหละมันก็แล้วแต่เลือกสังคมเอาเองค่ะ เลือกสังคมเอาเอง สำหรับดิฉันขออยู่แบบนี้แล้วกัน อยู่กับครอบครัวดีกว่า อยู่แบบครอบครัวดีกว่า ไม่เหนื่อยค่ะไม่ต้องเสียตังค์ ฟังเพลินมาก วีนไงฟังเพลินเท่ากับก็แบบ ฟังเพลินเท่ากับก็วีนฉ่ำไง ทำไมวันนี้พูดดีจังเอ้าตายหาแล้วทุกวันพูดไม่ดีเหรอคะ ทุกวันพูดไม่ดีตรงไหนคะทุกวันก็พูดดีอยู่นะ จะหาที่นั่งอยู่เนี่ยเดี๋ยวหาที่นั่งก่อน ทุกวันพูดไม่ดีเหรอ ไม่ใช่อันนี้พ่อบุญธรรมกับแม่บุญธรรมดิฉันนะคะ เนี่ย เขาแบบอุปถัมภ์ดิฉันตั้งแต่ตอนเป็นพระ พ่อบุญธรรมกับแม่บุญธรรม วันนี้เขามาไงวันนี้ดิฉันเลี้ยงโรงทาน ดิฉันเลี้ยงโรงทานงานวัด ดิฉันเลี้ยงโรงทานงานวัดค่ะ เลี้ยงโรงทานงานวัดก็เลยเขาก็เลยมาช่วยเลี้ยงด้วย เลี้ยงไก่ไป120 โล เลี้ยงไก่120 โลเลี้ยงโรงทานงานวัด2 วัน 30,000 กว่าบาทสบายใจ สบายใจ เนี่ยถ้าอยากทำเองแบบเนี้ยสบายใจ เราพร้อมเราถึงทำแต่ดิฉันไม่ชอบทำบุญแบบว่า คนแบบมาบังคับกะเกณฑ์ให้ทำอ่ะไม่ทำค่ะไม่ต้องมาบอกบุญค่ะเดี๋ยวถึงเวลาทำเองค่ะ เดี๋ยวถึงเวลาพร้อมทำเองแล้วมันจะรู้สึกว่าเราสบายใจเราอยากทำแต่ถ้าแบบมีคนมาแบบเชิงแบบบังคับทำนู่นสิทำนี่สิดิฉันจะไม่ทำอ่ะ ไม่รู้นะใครเป็นเหมือนกันไหมนะดิฉันจะแบบ ถ้าทำเองอ่ะจะทำ เวลางานบุญนะแต่ถ้าแบบมีคนแบบ มาบอกบุญมาขอให้ช่วยทำอันนี้เท่านั้นเท่านี้อ่ะมากะเกณฑ์อ่ะเท่านั้นเท่านี้เราจะรู้สึกว่าเราเหมือนถูกบังคับอ่ะเราจะเหมือนรู้สึกว่าเอ๊ะมันเราไม่ได้อยากจะทำเท่านั้นนะไม่ได้อยากจะทำขนาดนั้นนะเนี่ยมันก็จะไม่สบายใจแล้ว มันก็จะไม่ได้บุญแล้วนะเพราะว่าเราไม่ได้เต็มใจจะทำใช่ปะล่ะ <coughs> ก็นั่นแหละ นะ จริง เนี่ยแต่ว่าเหมือนแบบเนี้ยเราทำเอง เราก็รู้สึกว่าเราทำเท่าที่เราทำไหวฉันอยากทำแบบนี้ฉันเลี้ยงโรงทานดีกว่าฉันรู้สึกว่าคนได้กินเลี้ยงอาหารให้อาหารคนคนเขากินอิ่มเราเห็นแบบเราเห็นเราไม่ต้องไปรอบุญชาติหน้าเราแค่เห็นคนกินอิ่มอ่ะหรือเขากินของเราแล้วเขาบอกว่าเขาอร่อยอย่างเงี้ย มันก็เกิดปีติแล้วมันก็เกิดความอิ่มใจมันก็ได้บุญแล้วไม่ต้องไปรอแบบทำแล้วต้องไปขอนั่นขอนี่ไม่เอา แค่นี้ก็พอแล้วแค่นี้ก็อิ่มบุญแล้ว รอต้นไม้มันออกก่อน มันก็ออกของมันนะมันก็แตกช้าหน่อยแต่มันก็แตกอยู่ ทำบุญเมื่ออยากทำ ใช่ทุกคน เฮ้ย ไม่ต้องถามแล้วนะเดี๋ยวของขึ้นอีกพอนะไม่ต้องถาม <laughs> พอแล้วนะไม่ต้องมาถามเรื่องหมอดูหมออะไรแล้วนะพอไม่อนุญาตให้ถามแล้วนะ พอแล้วนะคะ ห้ามถามอีกนะเดี๋ยวของขึ้น <laughs> ไม่ต้องมาถามแล้วว่าคิดยังไง ว่าคิดยังไงกับหมอดูนะครับขออนุญาตไม่ตอบแล้วนะคะเดี๋ยวมันจะของขึ้น มันได้ยินทีไรแล้วมันของจะขึ้นทุกทีเลย มันเศร้าใจไงเนี่ยจะพูดอีกแล้วเนี่ย มันเศร้าใจไง มันเศร้าใจ เมื่อไหร่สังคมไทยมันจะไปไกลกว่านี้สักที อยากให้สังคมไทยมันไปไกลกว่านี้ไง อยากให้สังคมไทยมันไปไกลกว่านี้ไง อย่าเห่ากันอย่าเห่ากัน คนแชร์คลิปทำนายเยอะมากก็นั่นแหละคนสังคมไทยมันแค่มันเป็นแบบนี้แหละมันชอบเรื่องแบบนี้ มันชอบเรื่องแบบนี้ มันชอบเรื่องแบบนี้มันชอบเรื่องที่ไม่เป็นประโยชน์ไม่มีประโยชน์มันไม่สนใจดิฉันไม่ได้ว่านะ ในประเทศที่วิทยาศาสตร์เจริญ การให้ความรู้เข้าถึงเขาไม่สนใจเรื่องการแบบนี้เพราะเขารู้ว่ามันไม่ได้มีประโยชน์ การไปเชื่อเรื่องพวกนี้ไม่มีประโยชน์อะไรใดๆเลยแม้แต่นิดเดียวไม่มีเลยเพราะว่าปรากฏการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันอธิบายได้ในทางวิทยาศาสตร์ มันสามารถอธิบายได้หมดทำไมน้ำถึงจะท่วมทำไมถึงแผ่นดินมันถึงไหวมันเป็นเพราะอะไรเหตุการณ์อะไรที่ส่งผลทำให้มันไหว ทำให้แผ่นดินไหวทำให้น้ำท่วม มันมีอธิบายได้หมด แต่คุณก็ลองคิดดูสิว่าทำไมคนกลุ่มหนึ่งของประเทศเรามันถึงไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้มันถึงไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ มันก็เลยต้องไปเชื่อว่าอ๋อนี่ที่มันเกิดแบบนี้เพราะว่าหมอดูเขารู้เขาสามารถทำนายอนาคตได้มีคนกระซิบบอกเขามาเขารู้ ก็จงเป็นสังคมที่พึ่งหมอดูต่อไปค่ะ ก็ต้องเป็นสังคมแบบนี้ก็จะเป็นสังคมที่จะต้องหวังพึ่งอีพวกนี้แหละ มันก็ต้องถึงแบบฝากชีวิตไว้ในให้หมอดูไง ให้หมอดูคอยดูให้ทายให้อย่างนี้ไง ก็ไม่ต้องสนใจว่าอะไร ไม่ต้องสนใจว่าโลกทุกวันนี้มันเปลี่ยนไปขนาดไหนอุณหภูมิ ไหนอุณหภูมิโลกร้อนขึ้นไหล ไม่ต้องสนใจค่ะเดี๋ยวดิฉันถามหมอดู เดี๋ยวดิฉันถามหมอดูเอาค่ะไม่สนใจไม่สนใจจ้าไม่ต้องมาพูดเรื่องโลกร้อนอะไรโอ๊ยเพอเจอไม่เอาหมอดูเท่านั้นคือคำตอบสำหรับชีวิตดิฉันค่ะ ไม่ต้องมาพูดค่ะดิฉันไม่สนใจค่ะโลกลงโลกร้อนอะไรโอ๊ยไม่เชื่อค่ะ ไม่เชื่ออย่ามาพูดไม่เป็นความจริงค่ะ ทุกอย่างหมอดูท่านรู้แล้วมันไม่ได้เกี่ยวกันเพราะว่าหมอดูท่านทำนายไว้ค่ะที่มันเกิดขึ้นเป็นเพราะหมอดูท่านเคยทำนายไว้ค่ะมันก็เลยเป็นตามคำทำนาย ค่ะโง่ตายห่าไปเถอะมึง โง่ตายห่าไปเถอะค่ะ ชาติหน้าอย่าได้เกิดมาอีกเลยนะคะ ตายไปก็ลงไปอยู่กับท่านยมเลยค่ะมึงอะ ถ้ามึงเชื่อขนาดนั้นก็ตายไปก็อย่าขึ้นสวรรค์นะคะลงนรกไปอยู่กับท่านยมเลยค่ะ ตายไปก็ลงนรกไปอยู่กับท่านยมตายไปก็ลงนรกไปอยู่กับท่านยม ตายไปก็ลงนรกไปอยู่กับท่านยมเลยค่ะมึงจะเชื่อขนาดนั้น ลงไปอยู่กับท่านยมของมึงเลยค่ะอย่าขึ้นสวรรค์นะคะ กูจะไปอยู่กับพระอินทร์ค่ะ นะกูจะไปอยู่กับพระอินทร์ค่ะมึงจะไปอยู่กับท่านยมมึงก็ไปเลยกูไม่ไปกับมึงแล้วค่ะกูจะไปอยู่กับพระอินทร์ ถ้ามึงเชื่อมึงก็ไปตายไปมึงก็ไปอยู่กับท่านยมแล้วกัน มึงก็ไปอยู่กับท่านยมแล้วกันค่ะกูจะขอไปอยู่กับพระอินทร์กูจะไปอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ค่ะ กูไม่พร้อมลงนรกค่ะ ค่ะ จบ <laughs> ไม่ว่ากันนะเป็นความเชื่อส่วนบุคคล มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลใครใครเชื่อก็เชื่อแต่ดิฉันไม่เชื่อไงมีคนถามดิฉันก็ตอบ แค่นั้นเองส่วนใครจะไปเชื่อจะอะไรก็สุดแล้วแต่ถ้าคุณคิดว่าการเชื่อมันมีประโยชน์กับการดำเนินชีวิตคุณคุณเชื่อแล้วมันทำให้ชีวิตคุณแบบดีไม่ว่าในด้านใดด้านหนึ่งคุณมีสิทธิ์ที่จะเชื่อทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเชื่อค่ะความเชื่อเป็นเรื่องที่บังคับกันไม่ได้ ความเชื่อเป็นสิ่งหนึ่งที่ไม่สามารถมีใครบังคับใครได้ค่ะ ใครใครเชื่อก็เชื่อไป ใครไม่เชื่อก็ไม่ต้องเชื่อแค่นั้นเลย แค่นั้นเลย จบ มันเดินตาม มันเดินตามเพราะว่าอีข้างบ้านมันมีหมา มันเดินตามเพราะว่าอีข้างบ้านมันมีหมาค่ะมันส่องหมาข้างบ้าน มันเห่ากันตั้งแต่ยังไม่ได้ทำรั้วนู่นทุกคน แต่พอทำรั้วแล้วมันเห่ามาเดี๋ยวดิฉันจะปีนรั้วให้ดูนะ นี่รั้วบ้านดิฉันนะอันนี้รั้วบ้านดิฉันนะดิฉันจะปีนนะชิบ นี่รั้วบ้านดิฉัน นี่ค่ะอันนี้รั้วบ้านค่ะ เนี่ยที่พาเดินมาฝั่งนู้น นี่รั้วบ้าน เนี่ยก็สูงประมาณเนี้ย สูงประมาณนี้แผ่นดินอย่าไหวนะคะ ถ้าแผ่นดินไหวคือไม่มีปัญญาสร้างแล้วนะสร้างได้ครั้งเดียวค่ะ นี่อันนี้ฝั่งนู้นค่ะ ฝั่งนู้น ดิฉันยืนอยู่ข้างบนรั้วนะ ก็ทำให้สีมันเข้ากับ ทำให้สีมันเข้ากับบ้านแค่นั้นเลย นู้นก็บ้านญาติกันฝั่งนู้น ญาติกันก็อยู่ฝั่งนู้น รู้จักกันทั้งนั้นค่ะแถวนี้ก็ญาติห่างๆกันอะไรกันใดๆไป สีรั้วสะอาดตามากขอบคุณค่ะ ใช่ปะ สะอาดตาเนาะ 3 ไร่ค่ะนี่แค่นี้ก็อยู่ไปเถอะโอ้ยแค่นี้ก็ดูแลไม่ไหวแล้วทุกคน3 ไร่แล้วนะดูแลไม่ไหวแล้วเนี่ยเห็นปะ อยู่ยังไงอะดูแลไม่หวาดไม่ไหวแล้ว3 ไร่ ขอเวลา2 ปีปีหนึ่งไม่ทันหรอกค่ะทุกคน ปีหนึ่งน่าจะเสร็จแต่ตัวบ้านอะตัวบ้านเสร็จแน่ปีหนึ่ง แต่ว่าถ้าจะให้เสร็จครบหมดทุกสิ่งทุกอย่างใดๆน่าจะ2 ปี2 ปี2 ปีดีดัก เพราะว่าเดี๋ยวทำบ้านเสร็จก็ต้องทำกำแพงต่ออีกชั้นหนึ่งอีก step ต่อไปก็บ้านก่อนนะคะบ้านแล้วลงรถ บ้านเสร็จปุ๊บทำลงรถทำลงรถเสร็จแล้วก็ทำรั้ว จากฝั่งนู้นมาฝั่งนี้ รั้วบ้านและอันนี้เป็นรั้วบ้านและอันนี้มันเป็นรั้วที่เฉยๆนะคะ เดี๋ยวจะต้องมีรั้วบ้าน ยังไม่ได้ทำรั้วบ้าน ก็ต้องทำรั้วบ้าน ค่ะ ไม่ทำโกดังค่ะมันกินพื้นที่แล้วมันไม่สวย คือแบบอยากได้บ้านแบบ feeling ที่มันสะอาดตา ถ้าเราทำโกดังโรงงานมันใหญ่แล้วดิฉันไม่ได้ทำอะไรใหญ่และดิฉันไม่ได้ขายอะไรที่มันเป็นแบบเหมือนที่เขาขายกันใช่ไหมถ้าสมมติแบบเป็น influ คนอื่นนะเขาต้องมีโกดังเพราะว่าเขาจะขายของที่เขาต้องสต็อกสินค้า ดิฉันเคยทำกาแฟไง กาแฟอาหารเสริมครีมเคิร์มอันนั้นนะเขาต้องมีโกดังแต่ว่าดิฉันเป็นคนขายของที่ไม่ต้องสต็อกไม่ต้อง มีโกดังดิฉันจะทำแค่โรงงาน พอถัดจากกำแพงนี้เดี๋ยวจะทำกำแพงฝั่งนี้มาฝั่งนี้แล้วก็อีก step หนึ่งชั้นอีกชั้นหนึ่ง ชั้นกลางก็จะเป็นโรงงาน โรงงานก็จะเป็นแบบอาคาร แบบมีอาคารโล่งแล้วก็มีห้องสำหรับเวลาเราเอาแบบไปไลฟ์สดอะไรนู่นนี่นั่น ก็จะให้อยู่โซนข้างนอกหมดไม่ได้ให้มาเข้ามาอันนี้คือโซนใน อันนี้คือโซนข้างในค่ะบ้านนี่คือจะเป็นโซนข้างใน โซนข้างในนี้ไม่เปิด โซนข้างในนี้ไม่เปิดโซนข้างในนี้ปิด ก็คือเป็นโซนที่เรา อยู่จริงๆก็จะปิดแต่โซนข้างนอกก็จะแบบเวลาลูกน้องมาทำงานมาอะไรก็เขาก็จะอยู่โซนนี้กัน ให้มันอยู่ในที่เดียวแล้วเราบริหารง่ายค่ะมันไม่วุ่นยากแล้วยิ่งเป็นที่ของเราเองอ่ะมันก็จะ สบายใจทำอะไรในที่ตัวเองใช่ไหมคะเราอยากทำอะไรเราก็ทำ ไม่ต้องไปวุ่นวายกับคนอื่นเป็นสัดเป็นส่วนเป็นของเราคนเดียว ที่บ้านเก่ามันที่มันจำกัดค่ะทุกคนมันมีแต่ที่บ้านตรงที่ทำงานอยู่เป็นที่ลุง เขา ออกแบบเองหมดค่ะออกแบบเองหมดตัวบ้านก็ออกแบบเองนะคะไปหา reference มาแล้ว ก็ให้เขาดัดแปลงเอาแบบตามที่เราต้องการ นี่ตรงนี้จะมีรั้ว ตรงนี้จะมีรั้วแล้วก็ step ต่อมาตรงนี้จะเป็นอันนี้ละจะเป็นโรงงาน แล้วก็ step นี้ตรงนี้จะเป็นคาเฟ่ค่ะโซนนอกสุดเลยที่เปิดนะคะ มีโซนเปิดโซนเปิดก็คือโซนนี้เลยเปิด ตรงนี้ก็คือ เปิดเลยเป็นโซนเปิด นี่คาเฟ่จะอยู่ประมาณนี้นี่คาเฟ่จะอยู่โซนข้างหน้านี้ แล้วตรงนี้เป็นที่จอดรถตัวนี้ทำที่จอดรถไว้ เห็นไหมล่ะที่เยอะแยะเนี่ยใช้ให้คุ้มเลย3 ไร่ก็จะใช้ให้คุ้ม3 ไร่ก็จะ คุ้ม ใช่ค่ะค่อยๆทำ ค่อยๆทำค่ะเราทำไปเรื่อยๆก็2 ปีอ่ะ2 ปีค่ะใช้เวลา2 ปี เสร็จ2 ปีอ่ะเสร็จหมด2 ปีเสร็จหมด หาเงินก่อนหาเงินก่อนทำงานไปด้วยหาเงินไปด้วยสร้างไปด้วย นี่ค่ะแบบบ้าน แบบบ้าน แบบบ้านบ้านก็แบบ เรียบเรียบเน้นแบบเรียบเรียบ แล้วก็สะอาดตา ไม่มี ไม่มี ไม่มีอะไรอ่ะ ไม่แบบอันนี้ไม่มีแบบ ยึกยึกยักยัก เอาแบบง่ายๆเลยเป็นเรือนโลงง่ายๆต้องการแบบง่ายๆแล้วเดี๋ยวข้างในเราค่อยไป built-in เอา เราค่อยไป built-in เอาขนาดห้องเก็บเสื้อผ้าดิฉันยังเขาทำเป็นห้องนะมันมีห้องนอนแล้ว step ตัดไปอ่ะเป็นห้องแบบเก็บพวกเสื้อผ้าพวกของใช้เราอ่ะดิฉันยังให้เขาเอาไอ้นี้ออกเลยคือในแบบมันจะกั้นเป็นห้องดิฉันบอกว่าไม่ให้กั้น ดิฉันบอกให้พี่บรรลบบอกว่าให้มัน ให้ยาวไปเลยให้ยาวเลยห้องนอนกับห้องเก็บของให้ห้องเก็บเสื้อผ้าให้ยาวไปเลยแล้วเดี๋ยวค่อยไป built-in เอาไป built-in เอาคือกั้นเอา กั้นเอากั้นนิดหน่อยแต่ว่าให้มันโปร่งทะลุมองไปทะลุได้ให้มันโปร่งดิฉันไม่ชอบแบบ เป็นห้อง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 อ่ะดิฉันไม่ชอบดิฉันชอบแบบโล่งๆแล้วเดี๋ยวพอเราได้ space ไง space โล่งๆตีโล่งๆแล้วเราค่อยไป built-in บ้านนะคะอย่าไปทำเป็นห้องห้องห้องไว้มันจะทำให้ดูแคบ บ้านนะ พอคุณไปทำห้อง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 เป็นห้องห้องไปบางบ้านอ่ะข้างนอกอ่ะสวยมากแต่เข้าไปโอ้โหแคบแคบมีแต่ห้องกั้นห้องเต็มไปหมด ดิฉันก็จะไม่กั้นห้องอันนี้ก็จะแบบ โซนข้างๆนะฮะโซนข้างๆเราขอตีเป็นพื้นที่โล่งเลยแล้วเดี๋ยวเราค่อยไป built-in เอา บ้านจะสวยค่อยไป built-in ไม่ต้องไปกั้นทึบอย่าไปกั้นทึบกั้นทึบมันไม่สวยเชื่อดิฉัน กั้นทึบมันไม่สวย เราเน้น space ให้มันกว้างๆไว้แล้วเราอยากทำอะไรเดี๋ยวเราค่อยจัดเป็นโซนๆเราค่อยจัดเป็นโซนๆ เราค่อยจัดเป็นโซนๆไป ก็ บอกพี่วันลบไปแล้วว่าต้องการแบบนี้เขาก็โอเค บ้านเดิมพ่อจะอยู่หรือว่าเดี๋ยวต่อไปจะทำเป็นที่พักค่ะทุกคนจะทำเป็นที่พักเอาไว้ให้คนไปพัก เวลาแขกเรามาอะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่นั่น หรือก็สามารถเอาเป็นที่เก็บของได้บางส่วนก็สามารถเก็บของได้ ใครมา เดี๋ยววันนี้จะไปเต้นรำวงนะเนี่ยเดี๋ยวนัดกับน้องก่อน วันนี้จะไปเต้นรำวงที่วัดเขามีรำวง รู้ว่าสวยขอบคุณค่ะ ใครมาไม่รู้ สร้างบาร์โฮสเหรอบ้าไม่ได้ทำไม่ได้ ไม่ได้ค่ะ no แอลกอฮอล์ บาร์โฮสมันต้องขายแอลกอฮอล์ดิฉันต้อง no แอลกอฮอล์ อ๋อ <laughs> นึกว่ารถช่างหรืออะไร นึกว่าเขามาส่งพัสดุ จ่ายเงินไหมคะ อ่ะที่บ้านไม่มีคนอยู่เลยเหรอ
มีแต่คนอยู่อ่ะป้าแอนไม่อยู่อ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวโทรศัพท์แป๊บนึงนะครับแป๊บนึง เดี๋ยวคนแป๊บนึงนะ950 บาท นึกว่าช่างมาเมื่อกี้ เอ๊ะโทรศัพท์อีกเครื่องนึงอยู่ไหนเมื่อกี้
อยู่ไหนอะเธอ
รู้สึกเหมือนเอามาอยู่นะ
เอามาเปล่า
ไม่เห็นถือมานะเห็นมาเครื่องเดียว
เอ๊ะหนูถือมาสองเครื่อง เดี๋ยว
ตัวนู้นอ่ะ
แป๊บนึงเขาเอาพัสดุมาส่งไม่มีเงินสด
ใครเอาพัสดุมาส่งอ่ะ ไหนพัสดุอะไรเธอ
สั่งของไง สั่งของ
เก้าอี้มีสองตัวนี้ไม่มีน่าจะไปมีสองตัว
เอ๊ะเดี๋ยว เอามาอยู่นะอีกเครื่องนึง
สองนู้นสองตัวนู้น เอ๊ะเมื่อกี้ยกเก้าอี้เอาไว้ไหนเนี่ย
เดี๋ยวให้
เท่าไหร่อ่ะพ่อหมิวพวกนี้มันอยู่เปล่า
950 เดี๋ยว
ไอ้หมิวโอนไปเลยเธอ
มันไม่อยู่กันนะสิ
ไปแล้วเหรอ
เดี๋ยวถามก่อน
นั่น
ให้เขาเอาไปที่นู่น เจ๊ลองเอาไปให้เอาไปอ๋อนี่เจอแล้ว นี่เจอแล้ว นึกว่าไม่ได้เอาโทรศัพท์มา
เจอแล้วใช่ไหม
เจอแล้ว แป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่ง เท่าไหร่นะ
945
เดี๋ยวสแกน
เออระบบมันเข้าไม่ได้เป็นไทยพาณิชย์ได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้แต่สแกนได้ไหม
อ่า สแกนไม่ได้
อ๋อโอเคได้ไม่เป็นไร เลขบัญชีค่ะ
426
426
000
000
78 12
78 12
จ้ะ
เท่าไหร่นะคะ
945ค่ะ
945โอเคค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่สั่งอะไร สั่งอะไรไปไม่รู้ทุกคน นี่ โรคนอนไม่หลับ โรคนอนไม่หลับ โอ้ไม่ทันแล้วขอโทษทีไม่ทันแล้ว โรคนอนไม่หลับค่ะ <laughs> กลางคืนนอนไม่หลับแล้วก็ไถ TikTok ไถไปไถมาไถมาไถไป อันไหนที่มีแบบเก็บเงินปลายทางเป็นอย่างนี้ทุกที ไม่ฉันนึกว่ารถคนงานเมื่อกี้ โอ้ยกว้างดีดิฉันชอบกว้างอะดีทุกคนดิฉันชอบ ดิฉันแบบเป็นคนแบบมันแบบเป็นคนสมองแล่นอะเข้าใจไหมดิฉันเป็นคนอย่างนี้นะถ้าดิฉันอยู่แบบที่แคบๆอะดิฉันจะรู้สึกแบบ มันไม่รู้ว่ามันรู้สึกแบบสมองมันจะไม่ไบนะ จริงเป็นคนแบบอยู่ไม่เฉยอะ มันต้องทำนู่นทำนี่ทำนี่ทำนั่นอะไรอย่างเงี้ยยิ่งดิฉันถ้ามีที่เยอะเงี้ยดิฉันชอบ ไอเดียบรรเจิดเลย อยากทำนั่นทำนู่นอยากทำนี่ทำนี่